วันนี้จะพามาดู แผงวงจรไฟฟ้านะครับ ที่ต่อจากแผงโซลาร์เซลล์ ก็ เราทำแผงไว้แล้วนะครับ เราทำชุด control หรือว่าชุดควบคุมไว้แล้ว เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นแผงโซลาร์เซลล์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดู มาดูแผงแผงวงจรที่เราต่อไว้นะครับ ก็คือเราจะทำ ทำไฟฟ้าใช้แล้วก็เก็บไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ทำปลั๊กแล้วก็มีแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเจ้าของเจ้าของ เจ้าของโปรเจกต์จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวติดตามดูนะครับ
อ่า อันเนี้ยเราก็ดู charger ตัวนี้มัน เห็นไหมปุ๊บ อันนี้คือแบตเนี่ยมันจะมีบอกข้างบนว่าแบต
ครับ
แบตของเราตอนนี้สิบสามจุดสอง
อ๋อ
ตอนแรกที่ชาร์จที่เอามาตั้งใหม่ๆเนี่ยมันสิบสองจุดเก้าแบตนะเพราะใช้ไปเมื่อคืนด้วย
ครับ อ๋อ
ทีนี้เนี่ยมันก็ขึ้นมา
ครับ
แล้วทีนี้กดตัวนี้เราก็จะดูว่า แผงมันใส่ไฟมาเท่าไหร่
ครับ
สิบสามจุดห้าโวลต์ คิดเป็นแอมป์มันคิดให้เสร็จ แปด เก้าจุดแปดแอมป์
ครับ
เราไม่ได้ใช้เลยมันก็เก็บไปไว้ในแบตอันนี้ต่อชั่วโมงนะหมายถึงว่าต่อชั่วโมงชั่วโมงนึงก็ผลิตให้ประมาณนะสิบแอมป์
เก็บ ครับ อืม
อันนี้แบตมันสองร้อยแปดสิบแอมป์
ครับ
สองนี้เราก็
อันนี้ก็ทำเองหมดเลย
ทำเองหมด
โอ้โหสุดยอดเลย
เอา ไปเรื่อยเปื่อย
ครับ นี่
มันก็เอาไปปั๊มน้ำบ้าง
ครับ
ตอนนี้ปั๊มเขาไม่ได้ใช้ก็ แบ่งแผงมาหนึ่งแผงเหลือที่ตั้งที่โชว์สามแผง
ไออันนี้ อันนี้คือเรียกอะไรครับเนี่ย
อินเวอร์เตอร์
พัด อินเวอร์เตอร์
อืม
แปลง แปลงไฟเหรอครับ
อินเวอร์เตอร์สามพันวัตต์ใช่แปลงไฟ ระบบสิบสองโวลต์
ครับ
แปลงมาสองร้อยยี่สิบโวลต์เห็นไหมเอ
อ่ะ
ซี
อันนี้เราจะแปลงจะแปลงจาก ดี ซี เป็น เอ ซี
ใช่ ดี ซี เป็นนี่ไงเอออ่ากระแสไฟตรงเป็นสลับอืม
อ๋อแปลงจากสิบสอง ครับ อืม
เดี๋ยวกำลังจะขยับขึ้นมา
คือคือไฟเข้ามันเป็น ดี ซี เหรอครับ
ใช่ไฟแผงเนี่ยแผงโซล่าเป็น
อ๋อ
ดี ซี
ครับ ก็มาแปลงเป็น เอ ซี
เนี่ย ดี ซี เข้ามานี่ปั๊บนี่เข้า charger ใช่ไหมเนี่ยตัวนี้เข้า
ครับ
charger ใช่ไหม
ครับ
charger มันก็จะลงเนี่ย ดี ซี หมด
ครับ
มันก็จะลงมาที่นี่
เบรกเกอร์เบรกเกอร์ใหญ่
อันนี้เบรกเกอร์แบตอ่าเบรกเกอร์แบต
ครับ
ส่วนหนึ่งถ้าเราไม่เปิดใช้เราไม่เอาไปแปลงเป็น เอ ซี เนี่ย
ครับ แล้วก็ใช้ดีซี
สายนี้มันมันก็ลงแบตหมด
ครับ
ถูกไหมถ้าเราเปิด อ่าเปิด อ่าเนี่ยห้าสิบเฮิร์ตใช่ไหมเนี่ยระบบมัน
ครับ
มันจะหน่วงสิบสองวิ แต่เรายังไม่ได้ยังไม่ได้โหลดไงเราไม่ได้เอาอะไรมาโหลด
ครับ
ก็จะให้ดูว่ามันก็ถอยหลังมาปุ๊บ ดูดูว่ามันจ่ายไฟเยอะนะ
ครับ
จ่ายไฟสองร้อยสามสิบห้าโวลต์อ่ะ
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยไฟ เอ ซี อ่ะ
ครับ
ช็อตตายเลย อย่างเงี้ยสองร้อยสามสิบแล้ว
ครับ
อืมมันกลัวจะ
อ๋อ
เนี่ย มันผลิตออกมาอย่างงี้
เนี่ย แล้วก็
เนี่ยก็มาเสียบปลั๊กใช้เอา
เสียบปลั๊ก ใช้ได้เลย
ใช่
ครับ
แล้วก็ต้องดูให้สัมพันธ์กันว่าถ้าเราจะไปใช้หม้อหุงข้าวด้วยมันก็ไม่ได้ไงเพราะแบตเราลูก
อ๋อครับ
มันจะมันจะดึงไม่ไหว พัดลม
ใช้พัดลม
ทีวีอะไรเงี้ย
ทีวีชาร์จแบตอะไร
ได้ชาร์จแบตโอ้ยสบายก็เนี่ยที่ร้านนู้นเขาตู้เย็นเครื่องหนึ่งตู้เย็นเล็กๆแล้วก็
โทรศัพท์มือถือ ตู้เย็นก็เสียบได้เหรอครับเนี่ย
ก็แบต แบตมันสองร้อยแปดสิบแอมป์ไงมันเอาอยู่
อ๋อ
ลองดูแล้วว่ามันจ่ายโหลดไปแค่ ศูนย์จุดเก้าแอมป์
ครับ
มันพอไง
ครับ
เพราะมันเวลามันเกณฑ์กินมาต้องเก้าแอมป์
อืม
มันปล่อยไปแค่แล้วก็ตกคว่ำมันก็มีนิดหน่อย
ครับ
ก็พอ